สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมเนาะ เมื่อวานไม่ได้ลงให้นะคะ ของวันที่ 24 ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ เนื่องด้วย เวลาไม่พอนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าในกลุ่มแอดลงนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ประมาณวันที่ 29 30 แอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะ สนใจ เข้ากลุ่มนะคะพี่ๆจ๋าดูของเมื่อวานมาทั้งเลขธูปเนาะใน รอบสตาร์วีนะคะสตาร์วีมา30 30นี้ก็มาเหมือนกันนะคะ84นี้ไปเข้า หน่อยเนาะพี่ๆจ๋าไปเข้าหน่อยนะคะมาตามต่อกันของวันที่25นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันที่ 25 ตัวเด่นมีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับวันที่ 25 นะคะตารางเด่นของแอดก็จะมี 5 2 8 0 3 9 นะคะ 9 หรือ 6 เนาะส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะแอดให้วิ่งรูดที่ 5 วิ่งรูดที่ 5 กับ 2 นะคะ2 มาดูกัน สำหรับ 2 แอดก็จะมี 20 23 28 28 แล้วก็ 29 นะคะ ส่วน 5 เนาะ5 50 52 57แล้วก็ 58 นะคะทีนี้ แนวทางในชุดกันของแอดนะคะก็คือ 87 แล้วก็ 93ระวัง 93มาดูตัวที่แอดเน้นเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะก็ค่อยตามไม่ชอบผ่านได้นะคะแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะสามารถจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋า สำหรับหลัก2นะคะ2ที่แอดเน้นก็จะเน้นไปที่23 29 หรือ 26 นะคะ ส่วน 5 นะคะก็คือ 52 แล้วก็ 57นะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งในชุดกันก็คือ87นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะพี่ๆจ๋าว่าหันเสียดายมากๆเลยไม่ได้ลงให้นะคะวันนี้รอลุ้นกันนะคะขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ